แข่งเรือนั้นจะต้องมีพิธีบวงสรวงหลวงพ่อเพชรนะครับซึ่งเป็นอีกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพิจิตรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยแล้วก็เรื่องราวที่มาของหลวงพ่อเพชรนะครับก็มีที่มายาวนานเป็นพระที่สร้างความสุขให้กับชาวพิจิตรนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองติดตามเรื่องราวเหล่านี้นะครับได้จากคุณวัชรีดวงสายครับ
พุทธศาสนิกชนพากันไปนมัสการองค์หลวงพ่อเพชรที่บริเวณลานหน้าอุโบสถหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรอย่างต่อเนื่อง เมื่อใครมีเรื่องเดือดร้อนหรือมีความทุกข์ยากจะบนบานศาลกล่าวขออำนาจหลวงพ่อเพชรให้ช่วยปกปักรักษาหรือปัดเป่าความทุกข์ยากให้หมดไปเมื่อผู้นั้นพ้นทุกข์ก็จะนำของไปถวายซึ่งส่วนใหญ่เป็นขนมและไข่ต้ม
มีพุทธานุภาพ กิตติศักดิ์ นานับประการเป็นที่ประจักษ์ของประชาชนโดยทั่วไป ในเรื่องของการตั้งสัจจะอธิษฐาน เช่น ประชาชนมีความประสงค์ต้องการสิ่งใดอันชอบด้วยธรรม ก็มาตั้งสัจจะอธิษฐานขอพรองค์หลวงพ่อเพชร และก็จะประสบความสำเร็จ ทุกครั้งและทุกคน สิ่งที่ ความสำเร็จเกิดขึ้นและสิ่งที่ประชาชน มักจะนำมาบูชาสักการะท่านเมื่อประสบความสำเร็จนั้นก็คือไข่ต้ม เพราะถือว่าไข่ต้มนั้นเป็นบ่อเกิดของสรรพสิ่ง สรรพสัตว์ในโลกนี้
หลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปประจำเมืองพิจิตรรูปปางมารวิชัยในท่าขัดสมาธิเพชรหล่อด้วยโลหะสำริดมีพุทธลักษณะงดงามขนาดหน้าตักกว้าง1เมตร40เซนติเมตรสูง1เมตร60เซนติเมตร ไม่มีประวัติการสร้างที่แน่นอนแต่เชื่อกันว่าก่อสร้างมาประมาณ900ปีแล้ว
ในอดีตนั้น องค์หลวงพ่อเพชรนั้นได้รับอัญเชิญมาจากแม่ทัพ ที่ไปปราบกบฏจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ แล้วแม่ทัพได้นำพระพุทธรูปคือองค์หลวงพ่อเพชรนี้อัญเชิญจากจังหวัดเชียงใหม่ มาประดิษฐานที่องค์หลวงพ่อเพชรณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวจังหวัดพิจิตร
ช่วงเทศกาลแข่งเรือยาวประจำปีจะมีการบูชาหลวงพ่อเพชรที่ลานหน้าอุโบสถวัดท่าหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลและแคล้วคลาดจากภัยอันตราย เครื่องเซ่นไหว้ในพิธีประกอบด้วยบายสี กล้วย มะพร้าว ธูปเทียน และผลไม้ตามฤดูกาล นายสอนพริกเทศพราหมณ์ผู้ทำพิธีบอกว่าการแข่งเรือต้องแข่งในน้ำการบูชาหลวงพ่อเพชรก่อนวันแข่งเชื่อว่าท่านจะปกปักรักษาฝีพายให้ปลอดภัยและให้งานลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้เวลาผ่านไปหลายร้อยปีแล้วแต่หลวงพ่อเพชรแห่งวัดท่าหลวงยังเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจและยังสถิตเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาวบ้านและชาวไทยทั่วประเทศวัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน